อันนี้ต้องบอกว่าเตือนภัยใกล้ตัวนะคะคำว่าใกล้ตัวในที่นี้คือใกล้ตัวพวกเรานี่แหละ
ครับ มา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณผู้ชมที่อยู่ในย่านใจกลางกรุงอะค่ะอาจจะเคยเจอไหมลุงตาบอดคนนี้ที่ตระเวนเหมือนขอความช่วยเหลือขอข้าวกินขอเงินใส่เสื้อสีชมพูมีไม้เท้าค่ะ
คุ้น
คุ้นไหมพี่หนุ่ม
คุ้นฮะ
คือวันนี้ที่จะมาเล่าเนี่ยคือหนึ่งในคนที่เคยช่วยลุงแล้ววันนี้กำลัง อึ้งอยู่กับข้อมูลคือตรงนี้แหละ
วันนี้ก็ยังเจออยู่นะวันนี้ก็ยังเจออยู่เจออยู่ฮะ
พวกเรานี่แหละ เอาพี่หนุ่มเจอเหรอคะ วันนี้เราไม่เจอนะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเอาเรื่องของลุงและใช้คำว่าเตือนภัยเพราะหลายคนบอกว่าเคยช่วยเคยให้ข้าวแล้วลุงเอาไปทิ้ง
อ่า อ่า
ลุงอยากได้ตังค์และสุดท้ายตาบอดทิพย์หรือไม่
อ่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ย่านอโศกแถวตึกแกรมมี่ของเราอะนะคะคุณผู้ชมก็จะมีคุณลุงท่านเนี้ยมาเดินแถวตลาดสุกตาใกล้กับตึกแกรมมี่เลยคนพลุกพล่านมากย่านนี้นะคะเที่ยงเนี่ยน้องๆพนักงานเขาก็จะไปซื้อข้าวกันหนึ่งในนั้นน้องทีมงานเราไปเจอคุณลุงเมื่อวานก็สงสารเพราะว่าเห็นแกทำท่างกงกเงินเงินก็เข้าไปขอแบบถามลุงมีอะไรให้ช่วยไหม
ครับ ครับ
อืม
ลุงก็บอกว่าอ๋อตั้งแต่เมื่อวานนี้คือยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยหิวข้าวมาก
อืม
น้องทีมงานเรานะคะก็เลยไปซื้อข้าวมาให้นะ2 กล่องเลยเผื่อว่าลุงกินมื้อเที่ยงแล้วจะได้เก็บไว้เหลือกินมื้อเย็นด้วยลุงก็รับแล้วขอบคุณนะคะและความใจดีอะค่ะของน้องเขาอะน้องก็อุ๊ยเดี๋ยวลุงไม่มีน้ำกินก็เลยจะเดินไปซื้อน้ำมาให้อีกปรากฏว่าไปเจอพ่อค้าไก่ทอดเตือนค่ะบอกน้องน้องน้อง
ครับ เออ ครับ ครับ
ลุงเนี่ยคนนี้เห็นมานานแล้วเพราะพ่อค้าไก่เนี่ยขายมาเป็น10 ปีเห็นพฤติกรรมแกเหมือนแกล้งตาบอดนะมาขอเงินแล้วถ้าใครให้เป็นข้าวที่ไม่ใช่เงินใช่ไหมให้ข้าวให้ของเนี่ยแกไปเททิ้งนะ
อืม
น้องทีมงานเราก็บอกเอ้ยจริงเหรอเพราะว่าบางทีแกเหมือนจะบอกว่าแกทำข้าวหกไม่มีข้าวกินข้าวมันหกหรือเปล่า
ครับ
ปรากฏว่าทีมงานเรากำลังจะเดินกลับออฟฟิศเจอข้าวของเขา2 กล่องอะ
วางไว้เหรอ
เป็นร้อยนะทิ้งค่ะพี่หนุ่มเททิ้งไว้กลางถนนเลยน้องก็เจ็บใจว่าทำไมทำแบบนี้อะ
อ๋อ ครับ
ข้าวดีๆอะทีมงานของเรานะคุณรุกภูมินก็เลยไปสอบถามวินมอเตอร์ไซค์เพิ่มเติมเล่าว่าลุงตาบอดทิพย์รายนี้ตระเวนขอเงินคนย่านอโศกมานานหลายปีแล้วไปฟังเสียงกันค่ะ
เขาให้อย่างอื่นก็ไม่เอา ถ้าให้ข้าวเขาก็ ไม่เอาอ่ะเขาโยนส่วนมากก็ขอตังค์เขาถ้าเกิดเขาให้อย่างอื่นก็ไม่เอาเอาตังค์อย่างเดียว ถ้าให้ข้าวเขาก็ไม่เอาอ่ะเขาโยนทิ้งเลยถ้านี่เขาไม่เอา
ให้อย่างอื่น โยนทิ้งเลย
โยนลงนี่หลายเที่ยวแล้วเห็นเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ที่เขาเอาข้าวเอาอะไรให้แกไม่เอาหรอก
อืม เขามาอยู่ในบริเวณเนี้ยอยู่แถวอโศกเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
นานหรือยังครับ
เขาจะมานานแล้วนานแล้วน่าจะเป็นปีแต่นานๆเขาจะมาทีนะเขาไม่มาทุกวัน
เขาไม่ได้มาทุกวันแต่ก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้มาเป็นปีแล้ว
ประมาณ ครับ ใช่ใช่ครับใช่ใช่วนเวียนอยู่แถวเนี้ย
มาเป็นปีแล้ว
ครับเป็นปีน่าจะปี
อ่ะและทีนี้นะคะคุณผู้ชมความพีก็คือแล้วน้องทีมงานเราที่
ครับ
อืม
ให้ข้าวเขาไปแล้วเขาเอาข้าวไปทิ้งนะ
ค่ะ
ก็มาเจอภาพนี้หลังจากนั้นว่าโอ้โหลุงคนละคนกับเมื่อกี้หรือเปล่าที่ถือไม้เท้างงเงินเงินดูในมือลุงสิเงินเป็นฟ่อนเลย
นั่นเงินของเรา
นั่งนับเงินสูบบุหรี่แบบสบายใจเลยน้องก็เลยถ่ายภาพนี้แล้วก็โพสต์เตือนภัยนะคะว่าให้
ครับ อืม
อืม
ระวังปรากฏว่าพอเตือนภัยไปอ่ะเชื่อไหมว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะมากหนึ่งในนั้นเป็นพนักงานธนาคารที่ห้างสยามพารากอน
ครับ
บอกว่าอ๋อเจอลุงคนนี้ทุกวัน
อืม ฮะ
ย้ำนะทุกวันนะลุงไปธนาคารที่พารากอน
ครับ
เอาเงินไปที่ธนาคารวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท
อ
ลองคูณดูเล่นๆว่าถ้าทุกวันแล้ววันละประมาณ
ืม
3,000 เนี่ยมันก็เป็นเงินเท่าไหร่ต่อเดือนเฉียด
ครับ
อืม
แสนนะคะทีนี้ประเด็นว่าแล้วลุงเขาตาบอดจริงไหม
ค่ะ
โอ้โอ้
น้องที่อยู่ธนาคารเขาบอกว่ามีความรู้สึกว่าแกอาจจะไม่ได้ตาบอดแบบ 100% ถ้าบอดก็อาจจะบอดเพียงบางส่วนจะตาฟางๆเพราะว่าแกเดินตรงดิ่งมาที่เคาน์เตอร์ได้เลยโดยที่ไม่ได้ใช้ไม้นำทางแบบที่พวกเราเห็นแกบนถนนนะ
อืม อืม
อื
อ๋
แกเดินได้เองเลย
ม
อ
ทีนี้ตรงนี้ก็ต้องบอกว่านอกจากอโศกแล้วมีหลายคนไปเจอแถว BTS เพลินจิต BTS ชิดลม
อื ม
สีลมสยามนี่นะคะก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
ครับ
นี่
โอ้ย่านใจกลาง
นี่นะ
แหละค่ะ
เมืองทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
เขาชอบมายืนหน้าตึกแกรมมี่ประจำ
อ้าว ใช่คุณแจ็คคุณหนุ่มเองก็มีการให้ความช่วยเหลือไปเหมือนกัน
เรียบร้อยไปแล้ว ก็คือของแจ็คนี่คือให้เมื่อวานเลย
ค่ะ
เมื่อวานชุดชมพูชุดเดียวกันเลยกับน้องทีมงานคือ
เออ เออสดสด
อ๋อ
น้องอ่ะซื้อข้าวให้ตอนเที่ยงใช่ไหมคะ
ร้อนร้อนๆเนาะ
ค่ะ
แจ็คก็เจอแกตอนบ่าย
ครับ
ให้เงินเขาไป
ก็ให้เงินแกไปแต่ก็ไม่ได้เยอะหรอกเราก็ช่วยแกเนาะปรากฏว่าพอเราขึ้นตึกมามีแต่คนมาเตือนบอกพี่คนนี้หรือเปล่าแกไม่ได้ตาบอด
อา
อื
นะแล้วก็ตกใจ
อ๋อ
ม เห็นไหมล่ะ
แล้วของพี่หนุ่มอ่ะหนัก
ของพี่หนุ่มก็อีก
เออ
กว่า
<laughs>
<laughs> พี่หนุ่มอ่ะของเราอ่ะหนักกว่าเรานะ
แม
พี่หนุ่มไม่มี่ตังค์อยู่ที่ตัวด้วย
คือเป็นคนไม่ค่อยพกเงิน
ค่ะ
ในตัวเนี่ยมีอยู่80 บาทก็ไปเดินถามเขาเลยนะสงสารด้วยความสงสารน่ะบอกว่ายังไงรู้ไหม
เออ เออ
บอกว่า ต้องการเงินเท่าไหร่เขาบอกเขาอยากเอาเงินไปซื้อยา
อืมอืม
เราเปิดมา80 บาทเขาบอกอยากได้300เรามี80 บาท
เออ
เอา80 บาทยัดมือให้เขาก่อนบอกอย่าเพิ่งไปไหนนะ
อืม
วิ่งไป ATM
โอ
ใน ATM มีอยู่500กดมา500ให้เขาไปเพิ่มอีก300
้ย
ทีมงานวงเงินในมือลุงให้นะ
ตัวเองเก็บไว้ 200 เนี่ยแหละเนี่ยสมทบทุนไปละพี่หนุ่ม
สมทบทุนเรียบร้อย
ยังไม่จบนะไปเซเว่นซื้อน้ำเย็นๆเอาไปให้เขาอีก
เออ
เท่ากับว่าตัวเองเหลือเงิน100 กว่าบาท
นี่ไง
<laughs> เออเอาๆๆๆ
ก็จะเป็นมุกนี้นะมุกแกจะมียาไหมเนี่ยผมมียาจะไป
อืม โอ้ใช่
เออ
หาหมออะไรเงี้ยก็จะดูแบบน่า
มุกเดียวกัน
คือดูน่าสงสารน่ะ
สงสาร
ครับ
เออมาเล่นกับความสงสารของคนนะคะก็เลยต้องเตือนภัยกันค่ะ
ครับ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.